อนุญาตพูดใต้นะครับ ผมเมื่อความถนัดนะครับ ตรงนี้นะครับต้องขออนุญาตทุกคนนะครับ พูดกลางก็พูดได้นะครับ แต่ว่า พูดภาษาบ้านเราฟังง่ายๆนะครับ ครับ ผม ที่ได้ข่าวว่ากิจกรรมสมิตนะครับ <laughs> ตั้งผมพูดกลางคุณตุ้ยพูดกลางนะครับ ที่ได้มาพบ สมิธนะครับ ชุดสมิธนี้ นะครับ คุณเอล ซึ่ง คุณพัฒนัน กัลปัตโภคินนะครับไม่เกินธัญนันท์นะครับ ผมเป็นนายกนะครับก็เข้าไปที่อบต นะครับไปที่อบตอยู่เรื่อย แต่ผมก็ไม่สนใจ นะครับเพราะผมไม่ชอบกิจกรรมที่ว่าต้องไปบอกคน นะครับ ผมว่าผมไม่เป็นอะไร ที่จริงนี่นะครับเบาหวานความดันนะครับและให้โรคนะครับนะ ก็ พยายามเห็นคุณพัฒนันคุณเอเลยผมมีนี่เลยครับ นะครับถ้าวิ่งได้ผมวิ่งได้เลยครับ นะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำมือผมอยู่ทำท้อง นะครับเขาก็ มาไม่บอก ไม่โทรศัพท์หน้าก่อน ถ้าโทรศัพท์ผมอาจจะไปได้ เพราะผมไม่จบนะครับ ช่วงแรกเขาแวะเวียน ผมจะอยู่อบตนะครับ เพราะต้องไม่ขึ้นท่านจะนั่น นะครับแต่คุณเอลคุณพัฒนัน นะครับ ประมาณ5-6 ปี นะครับ ต่อผม ที่ได้มาใช้ ชุดสมิธชุดนี้นะครับ ก็ ภรรยานะครับภรรยากับคุณเอล สั่งให้เลยนะครับ โดยไม่บอกผม ผมเป็นกันจุดมาแล้ว ไม่ได้รับผมเลยครับตกใจ นะครับ ผมตกใจกับใจ ใส่แล้วปรากฏว่านะครับ จากทองที่เราโตมากนะครับ ก็ได้ลดลงนะครับน้ำหนักก็ลดนะครับแล้วรู้สึกสุขภาพดี นะครับ ตรงนี้ ก็มาจาก การเป็นโรคเหมือนกันนะครับนะการเป็นโรคที่ ภรรยา เป็นห่วงนะครับแต่ก็คุณเอลคือซึ่งเป็น เพื่อนรุ่นน้องนะครับ ที่เรียนปริญญาตรีด้วยกัน นะครับก็เป็นห่วง พอเราดีกันมานะครับ เลยไปซื้อ นะครับ จึงได้ใช้ แต่ว่าผมว่าไม่ได้ใกล้ก้อย ผมก็คือผมไม่เข้าใจครับครั้งแรกนะครับ ผมถือว่าเป็นการขาย นะครับ ผมไม่เข้าใจผมว่าผมขายมาแล้วในบ้านเรากันว่าจุดวันนี้ครับมันแพง นะครับ <laughs> จุดเสียหมื่นนะครับ ผมว่าไปเราไปขายที่อื่นว่าผมแต่ว่าผมอายคนด้วยใช่ไหมผมเป็นนายกใช่ไหมไปขายถึงผม ไม่กล้าขายผมว่าขายจุดจันนี่ ผมมาอ่านเลย นะครับพอผมทำธุรกิจนะครับรับเหมา เมคโครนะครับผมทำในเรื่องของผมความถนัด ตรงนั้น ไม่เคยคิดว่า ต้องมาขายเสื้อนุ่ยกางเกงนุ่ยนะครับ มันทำไม่ได้ ผมปฏิเสธตลอด นะครับผมปฏิเสธตลอด นะครับแต่ได้ วันหนึ่ง บางทำได้บางทำได้ผมมาทำแล้วก็ลองเล่ นะครับ
ท่านนายกประทับใจผลิตภัณฑ์
แกบอกทำได้บางทำได้ผมมาก็ลองเล่เทียน
ท่านนายกประทับใจผลิตภัณฑ์ตรงไหนถึงตัดสินใจค่ายอะครับ
ก็คือ หนึ่งนะครับว่า คือตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ในเรื่องสุขภาพแล้ว แต่คุณอยากได้ตังค์ด้วยนี่ถ้าพูดกันง่ายๆนะครับ อยากได้ตังค์ด้วยนะครับอยากมีธุรกิจนะครับ ก็ไปทำ ออกก็คือ ผมทำได้ขึ้นมาครับคนมันซื้อมาก็ยังคนซื้อมากับ รู้สึกว่าไอเจนไม่นาน นะครับผมทำถึงจบไม่นานครับแล้วก็ตั้ง แปดไส้นะครับตั้งแปดไส้ขึ้นมา อ๋อผมบอกผมใกล้ได้ ผมมีผมอยู่ที่อบต ผมถามคุณปัตตนันซึ่งเป็นคนเดียว ผมได้เท่าไหร่วันนี้ผมไม่อยากถามไปได้หมาหรือผมถามตามนั้นเลยครับ วันนี้ผมได้เท่าไหร่ ผมไม่จะรู้เรื่องว่าBMA เจนหรืออะไรก็เรียกกันผมไม่จะไปเข้าใจ นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้รู้แต่เลยที่ครั้งแรกนะครับไม่จะรู้ผมถามมาได้แต่เลยแต่ว่าเนี่ยบอกผมโทรศัพท์ไปปั๊บคุณปัตตนัน ไปฮะ นะครับผมไปพบแล้วแต่ก็ไปห้าก็เอาด้วย ผมถามมาเดี๋ยวได้เท่าไหร่วันนี้ นะครับไม่รู้พูดได้ไหนได้แต่ไหนนะครับผมก็ไม่ได้รู้เรื่อง แต่นะครับปรากฏว่า ทำไปเดือนที่สอง นะครับผมได้257,900 กว่าบาทครับ คือ ผมไม่เร็วทำได้ นะครับ
ครับในนี่แสดงว่าพอเห็นเป้าหมายเห็นรายได้แล้วก็ต้องมีเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนแล้วนะ
ครับมีเป้าหมายแล้วตอนนี้
ท่านนายก
ซัมมิต100%ครับ จะอ่านอื่นไม่โกอะไรคือไม่ค่อยสนใจต่ออะไร ว่านี้ไม่ตามถึงอนุญาตคนดวงอยู่ทุระดวงไม่ตามถึงเลยครับ นะครับมาสนใจสามีนี่ครับเพราะว่าเรา เป็นห้างดี นะครับเราให้กับเป็นห้างที่ให้กับสุขภาพเร็วเป็นห้างที่ลงทุน20,000นี่ครับ พี่น้อง เป็นงานที่ลงทุน20,000เราได้เป็นแสนไม่มีอันไหนครับ ผมบอกกันลงทุน20,000นี่กันเอาละตามปัญญา นะครับ5 เดือนแล้ว5 เดือนฮอกกันนะพี่ นะครับฮอกแล้วแรงไม่ใจจริง นะครับตรงนี้คือพกมาหมดแล้ว ไม่ว่าเรื่องรับเหมาอะไรพกมาหมด เป็นลานจริงแต่ตั้งไว้ใจได้ นะครับ กันมา ครับตัวอื่นกันมาครับแต่ว่าพอเอาจริงๆวันนั้นวันนี้เอาตังไม่ได้เบิกที่ เราก็ก้อยกันแล้วบริษัทก็ที่นี่ไป นะครับตรงนี้คือทำให้เราเห็นความแตกต่างนะครับ ลงทุนครั้งเดียวลงทุนเพื่อสุขภาพนะครับ เก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิต
ครับ
ตรงนี้กับที่สุดยอด
ครับ
ครับ
ถ้างั้นก็รบกวนข้อเป้าหมายท่านนายกบอกพี่ๆน้องๆ Family ให้ฟังนิดนะครับ
ครับ
เป้าหมาย
ป่าไม้นะครับ
ท่านนายกใช่ครับใช่ครับ
ป่าไม้65กับ ซุปเปอร์แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณท่านนายกมาก